สวัสดีครับ ผมอาจารย์มานพสีเหลืองนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบาย การคำนวณเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา โดยใช้โปรแกรม Excel มาช่วยในการคำนวณนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ ผมก็จะเปิดไฟล์ Excel ขึ้นมาก่อน เปิดไฟล์ Excel ขึ้นมาแล้วนะครับ เราต้องเข้าใจกันนะครับว่าในฐานะที่เราเป็น คนไทยเนี่ยนะครับ เมื่อเรามีรายได้ เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ เราจำเป็นจะต้องเสียภาษีด้วยนะครับ โดยเราจะนำรายได้ที่เกิดขึ้นทั้งปีนั้นมารวมกันนะครับ แล้วก็คำนวณตามที่กรมสรรพากรกำหนดนะครับ เพื่อเสียภาษีนะครับ โดยในฐานะที่เราเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานั้น เราจะต้องเสียภาษีในอัตราก้าวหน้าคำว่าอัตราก้าวหน้าคือ เมื่อมีรายได้มากก็จะเสียอัตราภาษีมาก เมื่อมีรายได้น้อยก็เสียอัตราภาษีน้อยนั่นเองนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ ผมจะอธิบายคร่าวๆก่อนนะครับสำหรับการคำนวณเพื่อเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับ ตามที่ผมเคยบอกไปว่าเราจะนำรายได้ ประจำปี คำว่ารายได้ประจำปีก็คือรายได้ที่เกิดขึ้นทั้งปีเนี่ยนะครับ เอามาตั้งเอาไว้ แล้วก็ลบด้วยค่าใช้จ่ายนะครับ คำว่าค่าใช้จ่ายก็คือ มันเป็นตัวหักรายได้ของเรานะครับ เพื่อให้เราเสียภาษีได้น้อยลง โดยค่าใช้จ่ายนั้นเนี่ยก็จะต้องเป็นค่าใช้จ่ายที่ เป็นรายจ่ายที่กรมสรรพากรยอมให้เราหักเป็นค่าใช้จ่ายได้นะครับ โดยรายได้แต่ละประเภทนั้นก็จะมีค่าใช้จ่ายที่สามารถหักได้นั้นไม่เท่ากันนะครับ เราก็ต้องรู้ว่าเรามีรายได้ประเภทอะไรนะครับ เราจะได้หักค่าใช้จ่ายได้ถูกต้องตามประเภทที่เรามีรายได้เกิดขึ้น เมื่อเราหักค่าใช้จ่ายเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะต้องหักกับค่าลดหย่อน คำว่าค่าลดหย่อนก็คือตัวที่จะทำให้รายได้ประจำปีเพื่อเสียภาษีนั้น มันลดลงได้อีกนะครับ ค่าลดหย่อนนั้นเป็นคุณสมบัติประจำตัวของเรา เช่น เราแต่งงานแล้วหรือไม่ เรามีลูก ลูกเรากำลังเรียนหรือไม่นะครับ เรามีพ่อแม่ที่เราต้องเลี้ยงดูไหม เรามีดอกเบี้ยที่ต้องเสียสำหรับการผ่อนบ้านหรือไม่ พวกนี้นะครับ สามารถเอามาเป็นค่าลดหย่อนได้นะครับ เมื่อเราเอารายได้ประจำปีหักค่าใช้จ่าย หักค่าลดหย่อนที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ ก็จะได้คำตอบ คำตอบตัวนี้ก็คือ รายได้สุทธินั่นเองนะครับ ตัวรายได้สุทธิเนี่ยแหละครับ เราจะเอาไปคำนวณเพื่อเสียภาษีในอัตราก้าวหน้านะครับ ดังนั้นเราก็ต้องอยากจะรู้แล้วว่า แล้วอัตราก้าวหน้านั้นมันมีเรทอย่างไรบ้างนะครับ ผมก็จะมาอธิบายนะครับ อัตราก้าวหน้านั้นเป็นอัตราที่ใช้ในการคำนวณเพื่อเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสำหรับบุคคลธรรมดาเท่านั้นนะครับ เรทแรกเลยนะครับ ก็คือผู้ที่มีรายได้ตั้งแต่1บาท จนถึง 150,000 บาท ได้รับการยกเว้นนะครับไม่ต้องเสียภาษี ผู้ที่มีรายได้ตั้งแต่ 151,001 บาทนะครับ จนถึง 500,000 บาท จะต้องเสียภาษีในอัตรา 10% นะครับ ต่อไปนะครับผู้ที่มีรายได้ตั้งแต่ 501,000 บาท จนถึง 1 ล้านบาท จะต้องเสียภาษีในอัตรา 20% ต่อไปผู้ที่มีรายได้ตั้งแต่1 ล้าน 1 บาท จนถึง 4 ล้าน จะเสียภาษี ในอัตรา 30% และผู้มีรายได้ตั้งแต่4 ล้าน 1 บาท ขึ้นไปเลยนะครับจะเสียภาษีในอัตรา 37% นะครับ นี่คืออัตราก้าวหน้านะครับจะเห็นว่าผู้ที่มีรายได้น้อยนั้น ก็เสียภาษีในอัตราที่ต่ำ พอมีรายได้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนั้นก็จะเสียภาษีสูงขึ้นนะครับเราเรียกว่า อัตราก้าวหน้านะครับ นี่คือลักษณะนะครับ เราต้องเอารายได้ประจำปีหักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อนได้ตัวเลขนี้นะครับก็คือรายได้สุทธิแล้วเนี่ยเราก็ไปดูว่ารายได้สุทธิของเรานั้นตกอยู่ในช่วงไหนแล้วเราก็คำนวณตามอัตราที่ผมได้อธิบายไปนะครับคราวนี้เรามาดูการคำนวณจริงๆกันนะครับ ผมจะสร้างคอลัมน์ขึ้นมานะครับสำหรับการคำนวณจริงๆ เริ่มต้นเลยนะครับ ผมก็จะสร้างคอลัมน์ช่วงเงินได้สุทธิก่อนนะครับ ช่วงเงินได้สุทธิก็คือ ตัวเลขนี้นะครับช่วงรายได้สุทธิ xx เนี่ยแหละครับคือช่วงเงินได้สุทธิ คือเงินได้หลังหักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อนแล้วเราเรียกว่าช่วงเงินได้สุทธิเราจะเอาตัวเลขนี้แหละครับมาคำนวณตามอัตราก้าวหน้านะครับ มันก็จะต้องมีช่วงตั้งแต่ ถึง คำนวณเป็นช่วงๆนะครับ ต่อไปนะครับคอลัมน์ที่2ก็คือ เงินได้คำนวณภาษี เราต้องรู้ว่าเรามี เงินได้คำนวณภาษีในแต่ละช่วงเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ช่องที่3ก็คืออัตราภาษี ช่องที่4ก็คือภาษีแต่ละช่วง ผมจะขยายช่องออกไปนะครับ และช่องสุดท้ายนะครับก็คือภาษีสะสมแต่ละช่วงนะครับ ภาษีสะสมเนี่ยแหละครับก็คือตัวที่เราจะต้องเสียภาษีทั้งหมดว่าเราจะต้องเสียภาษีเท่าไหร่ในฐานะที่เรามีรายได้หลังจากคำนวณตามอัตราก้าวหน้าไปแล้วนั่นเองนะครับ ต่อไปผมก็จะ ตีตารางขึ้นมา ตีกรอบขึ้นมานะครับ สร้างกรอบ ในส่วนของ2บรรทัดนี้นะครับผมจะเมิร์จ ให้มันมีบรรทัดเดียว ต่อไปนะครับ ผมจะเริ่มตั้งแต่ช่วงเงินได้สุทธิเลยนะครับ ช่วงแรกนั้นก็เริ่มตั้งแต่1บาทจนถึง 150,000 บาท ช่วงที่2นะครับก็คือ 150,000 1 บาท จนถึง 500,000 ช่วงที่3 500,000 1 บาท จนถึง 1 ล้าน ต่อไปนะครับ1 ล้าน 1 บาท ถึง 4 ล้าน และช่วงสุดท้ายก็คือ4 ล้าน 1 บาทขึ้นไป นะครับ ต่อไปนะครับ อัตราภาษีนั้นตามที่เคยบอกไปแล้วนะครับก็คือพวกนี้นะครับ ช่องแรกก็คือได้รับการยกเว้น ผมก๊อปมาวางเลย ช่วงนี้ 10% 20% 30 และ 37เนี่ยนะครับ ตีเส้น ต่อไปนะครับในช่องนี้นะครับช่องเงินได้คำนวณภาษี ช่องเงินได้คำนวณภาษีก็คือ ตัวเงินในแต่ละช่วงนั่นเองนะครับ ตัวเงินในแต่ละช่วงเราจะหาตัวเลขมาได้ยังไงมันก็คือการนำตัวเลข2ช่องนี้นะครับมาลบกันเนี่ยนะครับ 151,000 บาทนะครับถึง 500,000 เอามาลบกันแต่ว่าถ้าเราจะลบกันแล้วเราควรจะต้องตั้งที่ตัวเลขที่มากโดยตัวเลขที่มากก็ต้อง อยู่ในคอลัมน์หัวข้อถึงนะครับเพราะว่าตัวเลข 150,000 นั้นมากกว่า 1 500,000 นั้นมากกว่า 150,000 1 ล้านนั้นมากกว่า 500,000 4 ล้านนั้นมากกว่า 1 ล้านดังนั้นจะต้องตั้งที่คอลัมน์นี้เป็นตัวตั้งแล้วก็หักด้วยคอลัมน์นี้นั่นเองนะครับ ดูกันนะครับว่าคำนวณอย่างไร ผมจะกดเครื่องหมายเท่ากับ และผมก็จะเอาเมาส์นะครับ คลิกที่ 150,000 จะได้ C20 นะครับ แล้วเราก็กดเครื่องหมายลบ ลบกับ เลข1ตัวนี้นะครับ ได้ B20 นะครับ แล้วเราจะต้องบวกกดเครื่องหมายบวกนะครับ บวกด้วย1ทุกครั้งเลยเหตุผลที่บวก1ก็เพราะว่า เราอยากจะทราบว่าช่วง เงินได้นะครับตั้งแต่1บาทจนถึง 150,000 เนี่ยมันเท่ากับเท่าไหร่ ถ้าเราเอา 150,000 ลบ1เนี่ยมันก็จะไม่รวมตัวเลข1เข้าไปด้วยนะครับดังนั้นเราต้องการเลข1ด้วยเราจึงบวกเข้าไป1เสมอนะครับ เมื่อเราได้สูตรตรงนี้แล้วนะครับเราก็ enter เราก็จะได้ตัวเลขที่ 150,000 150,000 หมายความว่าช่วงตั้งแต่1บาทจนถึง 150,000 นั้น มีเงินได้อยู่ในช่วงนี้เท่ากับ 150,000 นะครับ ส่วนช่วงอื่นๆนั้นก็ copy สูตรมาได้เลยนะครับเอาเมาส์ไปวางให้มันขึ้นตัวกากบาทนะครับ ผมจะลากลงมาแค่เพียงช่วง ก่อนถึง4 ล้าน 1 บาทนะครับ เหตุผลที่ผมลากลงมาแค่ตรงนี้ก็เพราะว่าช่วง4 ล้าน 1 บาทเนี่ยเราไม่ทราบว่าช่วงตอนปลายของตัวเงินนั้นมันเท่ากับเท่าไหร่ ดังนั้นเราเลยทำแค่เพียงช่วงที่เราทราบเท่านั้นเองนะครับส่วนช่วง4 ล้าน 1เนี่ยเราไม่ทราบว่าเงินได้เท่ากับเท่าไหร่ เอาวางลงนะครับเราก็จะทราบแล้วว่าแต่ละช่วง 150,000 ถึง 500,000 นั้นมีตัวเงินอยู่ 350,000 ช่วง 500,000 ถึง 1 ล้านมีตัวเงินอยู่ 500,000 ช่วง 1 ล้านถึง 4 ล้านมีตัวเงินอยู่ 3 ล้านนะครับ ส่วนช่วง4 ล้าน 1เนี่ย เราไม่ทราบว่ามันถึงเท่าไหร่ดังนั้นเราก็ยังไม่ ทราบตัวเลขในช่วงนี้ได้ก็ปล่อยมันไปนะครับต่อไปนะครับผมจะแสดงการคำนวณการเสียภาษีในแต่ละช่วงนะครับการคำนวณการเสียภาษีในแต่ละช่วงก็คือนำเงินได้ในแต่ละช่วงนั้นคูณด้วยอัตราภาษีก็จะออกมาเป็นภาษีในแต่ละช่วงนะครับ เราจะเห็นว่าไอ้คำว่ายกเว้นเนี่ยก็คือไม่เสียภาษีนะครับถ้าเราใช้คำว่ายกเว้นเนี่ยเวลาเราใช้สูตรเนี่ยมันจะไม่ออกมาเป็นตัวเลขดังนั้นผมจะเปลี่ยนจากคำว่ายกเว้นนั้นเปลี่ยนเป็น 0% นะครับมันจะได้ใช้สูตรได้นะครับ คือ 0% กับยกเว้นก็ความหมายเดียวกันนะครับคราวนี้เราก็มา คำนวณเสียภาษีในแต่ละช่วงกันนะครับ เราจะเห็นว่าในการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานั้น เราจะเสียเป็นช่วงๆนะครับไม่ใช่ว่าเรามีรายได้เท่าไหร่และคูณตามช่วงนั้นได้เลยนะครับจะต้องเสียเป็นขั้นๆนะครับ วิธีการก็คือนะครับผมจะ ใส่สูตรนะครับกดเครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็เอาเมาส์ไปคลิกอยู่ที่ 150,000 นะครับช่วงแรก และกดเครื่องหมายคูณก็คือดอกจัน แล้วก็เอาเมาส์ไปวางที่อัตราภาษีนะครับ และกด Enter เราก็จะทราบว่าช่วงนี้ไม่เสียภาษีนั่นเองเหตุผลก็เพราะว่า ได้รับการยกเว้นนะครับ ส่วนช่วงอื่นๆนั้นเราก็ Copy สูตรมาได้เลยนะครับเอาเมาส์ไปวางให้มันขึ้นตัวกากบาทนะครับ แล้วเราก็ ลากลงมาจนถึงช่วง 37% เลยนะครับ ได้มาแล้วนะครับว่าแต่ละช่วงนั้นเอา 350,000 คูณ 10 ได้ 35,000 เอา 500,000 คูณ 20% ได้ 100,000 เอา 3 ล้านคูณ 30% ได้ 900,000 นะครับ เราเห็นว่าตัวเลขไม่มีลูกน้ำดังนั้นผมก็คลุมตัวเลข ไปที่ ตัวเครื่องหมายเนี่ยนะครับ เปลี่ยนแปลงนะครับตรงดอลลาร์เนี่ย เลือก more account format นะครับ ไปที่ number ผมต้องการให้ ไม่มีทศนิยมนะครับดังนั้นก็ ลดลงจาก 2 เป็น 0 ให้มีลูกน้ำนะครับคลิกในสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับให้มีลูกน้ำ แล้วก็โอเค ก็จะมีลูกน้ำเกิดขึ้นแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าไอ้ช่วง 37% เนี่ยมันเป็น0อยู่เพราะว่าเรายังไม่ทราบตัวเลขว่า เงินได้ช่วงปลายมันคือเท่าไหร่นะครับให้มันเป็น0ไปก่อนนะครับยังไม่ต้องไปสนใจมันนะครับต่อไปเรามาดูว่า ช่องภาษีสะสมก็คือสรุปแล้วเนี่ยเราจะต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเท่ากับเท่าไหร่เมื่อเราคำนวณภาษีตามอัตราก้าวหน้า เราก็มาสร้างสูตรกันนะครับ กดเครื่องหมายเท่ากับ ต่อไปนะครับเมื่อกดเครื่องหมายเท่ากับเสร็จแล้วนะครับให้เอาเมาส์ไปคลิกอยู่ในช่วงแรกนะครับของภาษีที่เสีย ก็ขึ้น F20 มานะครับ และกดปุ่ม Enter มันก็คือ0นั่นเองนะครับ เพราะว่าช่วงแรกคำว่าสะสมก็คือที่เกิดขึ้นในช่วงนี้เท่านั้นนะครับต่อไป ช่วงต่อไปนะครับ กดเครื่องหมายเท่ากับ สร้างสูตรขึ้นมานะครับ เราก็เอาเมาส์ ไปคลิกที่สะสมก่อนหน้านี้ นะครับ แล้วก็กดเครื่องหมายบวก เราต้องการสะสมใหม่นะครับก็ต้องเอาของเก่าบวกของใหม่ ของใหม่ก็คือช่วงนี้ภาษี ตรง 35,000 นะครับคลิกเข้าไป แล้วก็ enter มันก็คือการนำที่สะสมก่อนหน้านี้บวกภาษีเกิดขึ้นในช่วงนี้ก็จะกลายเป็น 35,000 นั่นเอง ส่วนตัวเลขอื่นๆนั้นเราก็ copy สูตรได้เลยนะครับให้มันขึ้นเครื่องหมายกากบาทนะครับ และ copy สูตรลงมานะครับ ลากลงมา เนี่ยนะครับ เราก็ จะได้ข้อมูลในการคำนวณเสียภาษีละ ต่อไปนะครับผมจะ ตัดบรรทัดที่เกินออกไป คราวนี้ถ้าเกิดผมสมมุติ ความจริงขึ้นมาเลยว่าในปีนี้นะครับสมมุติว่านายมานพ มีรายได้ หลังหัก ค่าใช้จ่าย และก็หลังหัก ค่าลดหย่อน เท่ากับ5ล้านบาท5ล้านบาทก็คืออะไรครับ5ล้านบาทก็คือตัวเลขนี้ครับ xx รายได้ประจำปีหลังหักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อน สมมุติว่าหักกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับมีรายได้อยู่5ล้านบาท5ล้านบาทตัวนี้ก็จะต้องเอาเข้าสู่กระบวนการการคำนวณเสียภาษีในอัตราก้าวหน้า อยากจะทราบว่านายมานพจะต้องเสียภาษี เท่ากับเท่าไหร่ประจำปีนะครับ วิธีการก็คือ ตอนนี้นะครับเราทราบแล้วนะครับว่าเรามีรายได้เท่ากับ5ล้านนะครับ เราก็เอาตัวเลข5ล้านไปใส่เลยนะครับ คือในช่องสุดท้ายเนี่ยมันบอกว่า4ล้าน1ขึ้นไป ดังนั้นผมมีรายได้5ล้านผมก็พิมพ์5ล้านเข้าไป ผมก็ เอาเมาส์ไปคลิก ตำแหน่งอื่นนะครับจะเห็นว่าตัวเลขมันจะขึ้นมาเลยว่าถ้าเกิดคุณมีรายได้5ล้านเนี่ยในช่วง4ล้าน1บาทจนถึง5ล้านเนี่ยนะครับ เงินที่คุณจะต้องเอาไปคำนวณภาษีเนี่ย คือ1ล้าน และเมื่อเอา1ล้านคูณอัตราภาษีในช่วงนี้ 37% ก็คือ 370,000 และเมื่อคุณมีภาษีต้องเสียในช่วงนี้ 370,000 เนี่ยรวมกับสะสมของเดิมเนี่ยนะครับคุณก็จะต้องเสียภาษีเท่ากับ 1,405,000 บาท ตรงเลขนี้นะครับ ผมจะเทสีลงไป ตัวเงิน 1,405,000 บาทตัวนี้นะครับเราก็จะต้องเอาไปหักกับภาษีที่ถูกหักณที่จ่ายประจำปีนะครับว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราถูกหักภาษีไปเท่ากับเท่าไหร่นะครับเอามาหักกันเรียบร้อยแล้วก็จะเหลือเป็นตัวเงินที่เราจะต้อง จ่ายจริงๆให้กับกรมสรรพากรนั่นเองนะครับ